ไปดูข่าวนี้กันค่ะได้มีการลงทะเบียนหนี้นอกระบบซึ่งได้ผลนะคะก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้มีการสืบสวนขยายผลจับกลุ่มแก๊งรับจำนำรถค่ะซึ่งเรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะพร้อมทั้งของกลางรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมหกสิบคันด้วยกันค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีผดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีว่าที่พันตรีชาติชายศรีโพอ่อนนายอำเภอท่าใหม่พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนได้นำของกลางรถยนต์หนึ่งคันรถจักรยานยนต์ห้าสิบเก้าคันโทรศัพท์มือถือสี่เครื่องโน้ตบุ๊กสองเครื่องบุหรี่ไฟฟ้าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชิ้นค่ะที่ได้จากการจับกุมแก๊งรับจำนำรถและเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดมาร่วมแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านได้เปิดเผยว่าการจับกลุ่มแก๊งรับจำนำรถในครั้งนี้สืบเนื่องจากการเปิดรับลงทะเบียนหนี้นอกระบบตามนโยบายของรัฐบาลส่งผลให้ประชาชนมาลงทะเบียนจากการตรวจสอบก็พบว่ามีการเป็นหนี้จากการนำรถไปจอดจำนำโดยต้องส่งในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบบางรายส่งจนไม่มีเงินจะส่งเงินต้นก็หาไม่ได้และจากการสืบทราบก็พบว่ามีแก๊งรับจำนำรถที่คิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎจดกฎหมายกำหนดค่ะ
ก็กราบเรียนนะครับก็เป็นนโยบายนะครับท่านบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับที่ให้นโยบายมาทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับอันนี้จังหวัดจันทบุรีนะครับก็ร่วมบูรณาการทุกภาคส่วนไม่ว่าปกครองหรือตำรวจต่างๆก็ก็กราบเรียนว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้มาทุกทุกช่องทางหนึ่งจากการลงทะเบียนแก้ไขหนี้นอกระบบนะแจ้งไปทางอำเภอหรือศูนย์ดำรงธรรมอีกข้อมูลหนึ่งคือทางตำรวจเนี่ยท่านก็ไม่นิ่งนอนใจท่านก็มีข้อมูลท่าน กราบเรียนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรามาประมวลผลกันนะเป็นที่มาแล้วก็อยากให้ท่านมั่นใจว่าทางตำรวจเนี่ยหรือทุกภาคส่วนเอาจริงจังเรื่องนี้นะครับก็จะเดินหน้าอย่างเต็มที่ครับ
ตำรวจตรีผดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าจากการสืบทราบพบว่าแก๊งดังกล่าวนี้มีนายเสกสรรหรือนายเจซึ่งอายุสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชและนายอภิสิทธิ์หรือเอ็มอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะโดยทั้งสองรายเปิดรับจำนำรถและมีการเชิญชวนประชาชนให้นำของมีค่าโดยเฉพาะรถยนต์รถจักรยานยนต์มาจำนำ ผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก รับจำนำจันทบุรีค่ะซึ่งการรับจำนำจะรับจำนำแบบมีเล่มทะเบียนและยังผ่อนชำระกู้ซึ่งจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายค้นไปทำการตรวจสอบซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ารถที่นำมาจำนำรถยนต์จะอยู่คันละ สามหมื่นห้าพัน บาทรถจักรยานยนต์อยู่ที่ราคา ห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทอยู่ที่สภาพรถซึ่งเบื้องต้นกล่าวหาว่าประกอบสินเชื่อส่วนบุคคลและตั้งโรงรับจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
สืบทราบว่าทาง มีคนที่ใช้ Facebook นะครับไป ประกาศรับจำนำรถด้วย แล้วก็เรียกอัตราดอกเบี้ยในอัตราสูง ก็เลยเอาข้อมูลสองส่วนนี้มาทำการสืบสวนนะก็เป็นที่มาของการเข้าตรวจ ตรวจค้นสองจุดในวันนี้นะครับ ก็สามารถยึดรถมอเตอร์ไซค์ที่รับจำนำไว้ ในจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คันนะครับ แล้วก็มีรถรถยนต์ปิกอัพอีกหนึ่งคันนะครับ ของกลางที่เรายึดได้ก็เป็นพวกโทรศัพท์กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เขาใช้ ลงข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะได้ดำเนินการขยายผลหาเจ้านายทุนที่แท้จริง